ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง2ทาง นะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมา ประมาณว่าแนะนำเซต Echo นะครับที่ไว้ใช้เอามา sup ในทีม Quick Swap นะ ซึ่งอาจจะขอบอกไว้ก่อนนะว่าอาจจะไม่ดีเท่าเซต heal นะครับ แต่ว่าอยากจะมาแชร์กันนะว่าเป็นสิ่งที่ผม เล่น แต่ถ้าถามว่าดีไหม อันนี้ตอบไม่ได้นะ แต่ถ้าถามว่าผ่านไหม มันก็ผ่านได้นะครับ แต่อาจจะด้อยกว่าเซต heal ในบางทีนะครับ มาไม่ต้อง พูดเพลงทำพร่ำกันเลยมา เปิดดูกัน
저는 여러분 곁에 있고 싶어요.
เซตนั้นเนี่ยที่ผมหมายถึงนั่นก็คือเซต
언 제까지 나.
Coordinate Attack นะครับ มาลองมาดู นั่นก็คือเซตนี้นะ Empyrean Anthem นะครับผมถามว่าทำไมเซตนี้ถึงเป็นเซตที่ผมเอามาเล่นเป็น Coordinate Attack นะครับ เพราะว่ามันจะ buff เพื่อนเนาะ buff the Active Resonator ATK by 20% นะครับเป็นเวลา 4 วิ จะบอกว่าติดคีนะCoordinate Attack ติดคีนะมันถึงจะ buff ก็ Coordinate Attack ส่วนใหญ่จะโจมตีเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นข้อดี แต่ ถามว่าถ้าเทียบกับเซต heal แล้ว อันไหนดีกว่า ยังไงก็ต้องบอกว่าเซต heal ดีกว่านะครับผมอย่างเมื่อกี้ ไอ้ Empyrean Anthem เนี่ยนะครับไอ้ Empyrean Anthem เนี่ยจะ buff แค่ตัวที่ Active อยู่เท่านั้น ใช่ครับ นั่นก็หมายความว่าตัวที่เรา swap cancel ไปมันไม่นับนะ มันน่าจะไม่นับนะถ้าผมไม่คิดไม่ผิดนะ มันน่าจะไม่นับนะครับ ส่วน เซต heal เนี่ยจะ buff ทั้งทีมเลยนะครับ 15% เนาะ ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้การที่เอาอันนี้ไปเล่นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดีมากนะ แต่ก็มีข้อดีอยู่บ้างนะครับ นั่นก็คือ Coordinate Attack Damage เพิ่ม 80 เนาะทำให้ตัวนี้เนี่ย ตัวที่เป็น Coordinate Attack เนี่ย Damage เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งถามว่าคุ้มไหม ไม่รู้ครับผม ถามว่ามันผ่านใน Tower ได้ไหมเนี่ย ได้ นะครับ ได้ด้วยนะ ซึ่งผมก็เคยผ่านมาละ ซึ่งเจจีเนี่ยก็ผ่านนะครับ แต่ถ้าเป็นเล่นในทีม Quick Swap เนี่ย Mortefi เนี่ยจะเก่งกว่านะครับสำหรับ S6 นะสำหรับ Mortefi S6 นะครับ จะเก่งกว่า JG นะ เนี่ยในห้องนี้นะครับ ซึ่งถามว่าผ่านทุกครั้งไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่นะ ค่อนข้างยากอยู่พอสมควร แต่ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับ 2 ตัวนี้นะ ก็ขึ้นอยู่กับ 2 ตัว damage หลักอยู่ดีนะซึ่งผมก็เคยลองนะครับ
속 전 속결 로 처리하 지.
โดยทีม บรันชางหลีเนี่ยแหละว่า จะเล่นแบบไหนนะครับ เล่นแบบสลับ swap cancel ไปเลยนะครับ หรือว่าจะอีกแบบหนึ่งคือท่าใหญ่เนี่ยจะไม่ swap อย่างเช่นตอน ใช้ Forte เนี่ยจะไม่ swap ออกนะครับ เพื่อให้เซตของ Coordinate Attack เนี่ยมันใช้ได้อย่างเต็มที่ นะครับผม หรือว่า Branch เนี่ยสมอเนี่ยจะไม่ swap ออกนะครับ เพื่อให้ไอ เซตของไอ Coordinate Attack เนี่ย
속 전 속결로 처리하지.
ใช้ได้อย่างเต็มที่
나 의 실험 이 아직 끝나지 않았.
นะครับผม ถ้าถามว่าแบบไหนดีกว่า คือตามทฤษฎีแล้วมันควรที่จะไม่ swap ท่าใหญ่มันควรจะ แรงกว่าถูกไหมเพราะว่าอันนี้มันเพิ่ม 20% ใช่ไหมแต่ต้องบอกครับว่า swap เร็วกว่า นะครับผม swap เนี่ยเร็วกว่านะ swap ไปเลยเร็วกว่าถามว่าทำไม อันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับดวงนิดนึงครับเพราะเขาบอกว่า4วิใช่ไหม เพราะงั้นเวลาที่เรา swap อยู่ครับ swap อยู่เรื่อยๆนะ ทำให้ทุกตัวเนี่ยมันได้ buff อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ buff ประมาณไหนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะว่าไอตอนทุ่มอะ buff มันยังอยู่หรือเปล่า4วิอะ แล้วขึ้นอยู่กับตัว coordinate อีกนะครับว่าเร็วขนาดไหนนะอย่างเช่นเจจิเนี่ยผมอยากรู้ว่านาง อยู่ไหนวะผมอยากรู้ว่านางอะ ทำกี่ครั้งนะครับต่อวินะน่าจะวิละครั้งนะครับผม แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะติดคีย์ไหมดูอัตราคีย์ผมดิ57เอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงละนะครับก็สำหรับใครที่ปั้นเจจิสุดๆหรือตัวอื่นสุดๆเนี่ยอย่างเช่น มันจะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับที่ผมแนะนำนั่นคือเจจิ ยินหลินครับ
서두를 것 없어.
속 전속결로
มอเตอร์ไฟ ยินหลินเนี่ยอาจจะไม่ค่อย
서두 를 것 없어. 범인은 항 상
พอใจผมสักเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องเก็บฟอร์เต้ก่อนมันเสียเวลานะครับแต่ถ้าเป็นเจจิกับ
스스로 먼 저 나 타나 거든.
속전 속결로
มอเตอร์ไฟเนี่ยอันนี้ดีเลยนะครับ ดีเลยนะ เพราะว่ากด ulti ก็ coordinate แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่า ผมแค่เอามาแชร์เท่านั้นเองนะว่าผมเล่นยังไงเนาะแล้วก็ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าแบบว่าเอ้ยน่าสนใจมากว่าแบบมันจะดีไหมอะไรอย่างนี้หรือว่าอยากจะด่าก็ได้นะแบบไอ้เชี่ยมึงมาแนะนำมึงมาแชร์อะไรเนี่ยไร้สาระก็สามารถด่าได้นะไม่ว่าอะไรนะก็ในคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะก็แยกทางกันไปนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดี สุ่ม10โลทอง10ตัวนะเจอกันครับ บ๊ายบายฮะ
신기한 그림의 경지. 공면 지옥에 빠 공면 지옥에 빠지.
내 컨디션 알고 있어.
걱정할 필요 없어. 피어나 얼음의 꽃. 물러서세요. 신기한 모습이야. 힘이 되어주세요. 자연의 법칙. 물러서세요. 어둠은 거듭. 어둠은 거듭. 물러서세요. 걱정할 필요 없어. 새로운
Sometimes I meet the traffic lights. Green says go forward, red says hold tight. Some give advice, like signs on the street.
더 할 수 있어.
But in the end, it's me who must Side. Some bridges feel like daunting trials, crossing over though feeling
바 람의 동면 지옥에 빠져라.
Rough or smooth, it doesn't matter much as long as I keep moving
동면 지옥에 빠져들어. 힘이 되어주세요.
On the road that I walk each day, it's not always easy, but I'll find my way. Even if I have to stop or change my course.
그림의 경지.
On the road of life so long and wide, as long as my heart remains strong inside, every path will lead me to my dreams.
신비한 모습 어둠은 거짓 서리처럼 산개하라.
Life offers so many roads to take. Even if I walk the wrong one, I can still reshape. Every pothole, every sharp curve helps build my strength and courage to preserve.